ดูดิ เออมันก็อ่านลงใส่ลงไปใหม่ดิเอ้ยมันก็เป็นมันยังเป็นเคลือบอยู่มันเป็นแก้วอยู่
แม่แม่
ว่าไงลูก
มีคลิปน่าสนใจมากเลย
คลิปอะไร
การทดลองแม่ อันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นไข่ ผมจะทำการทดลองไข่ลอยน้ำเราเล่นไม่ใช่ นี่คือไข่เปลี่ยนสีนี่ เดี๋ยวดูคลิปของบางดีเนี่ย
อ่าฮะเป็นยังไง
มันเป็นไข่ที่แบบเอาไป แบบทำให้ผิวนอกมันเป็นสีดำหมดเลยแม่ แล้วก็ไปลอยน้ำปรากฏไข่มาเปลี่ยนสีแม่
จริงเหรอเปลี่ยนสียังไง
ตามมาตามมา
อ่ะ
นี่เลยแม่ แล้วก็ผมก็จะทำนะ
อือฮึ
ก็ผมก็จะไข่ไปเหมือนปิ้งอ่ะ ทำให้ผิวนอกมันเป็นสีดำทั้งหมดเลย
ไหนทำอะไรกับ เนี่ยนะ
ใช่เลย
โอ้ยดำแล้วอะ
ยัง
เอามาลนไฟเนี่ย <laughs> เฮ้ยดำแล้วอะซนหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรเนี่ยมันจะทำอะไรมันจะเป็นสีเงินได้ยังไง
มันเปลี่ยนสีได้ชัวร์ เอานะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือดำทั้งลูกแล้ว มา จุ่มแล้วนะ
ใส่เร็วใส่เร็วๆช่วงมันร้อนอยู่เร็วๆ เฮ้ยมันเป็นเงินเลยจริงๆอะเห็นไหม มันเป็นแบบเหมือนเคลือบแก้วเลยอะพี่แชมป์
โอ้ยมันเหมือนมีไข่อีกใบซ่อนอยู่ข้างในเลย
เฮ้ย ใช่ใช่มันเหมือนมีไข่อีกฟองหนึ่งซ่อนยังอยู่เลยมันเหมือนเฮ้ยมันเป็นสีเงินมันเคลือบมัน เออดูอย่างนี้มันก็ดูเป็นสีดำนะแต่พอดูอย่างนี้เนี่ยมันเคลือบมันเป็นในนี่เลยอ่ะ มันเหมือนเคลือบแก้วอีกชั้นหนึ่งเลยอ่ะ เออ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 นี่เพิ่งรู้ ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่แชมป์ เออมันเคลือบแก้วเลยอ่ะ เจ๋งอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จพี่แชมป์เย่เก่งมา
เย้
ก
โอเค สุดยอดแล้วประสบความสำเร็จ ดีใจดินไม่บอกบางดินไม่หลอก
<laughs> ไม่เจอบางดีหลอกแล้วเออมันสวยอ่ะดูดิ เอ้ย จริงดูดิ
ครับปึ๊กโหลงไปทั้งลูก รอบนี้ไม่ลอยแล้ว
มันไอ้นี่เลยอ่ะลองคีบขึ้นมาดูดิว่ามันมีแก้วเคลือบอยู่อีกอันหนึ่งหรือเปล่ามันเป็นแบบมายากลหรือเปล่า อันไหนดูซิ อ้าวขึ้นมามันก็ไม่ได้มีอะไรเคลือบนี่ไหนดูดิ เอ้ยมันก็อ่านลองใส่ลงไปใหม่ดิเอ้ยมันก็เป็นมันยังเป็นเคลือบอยู่มันเป็นแก้วอยู่ เออพอเราอยู่ในน้ำแล้วมันเป็นเหมือนเคลือบแก้วเอายกขึ้นไปดิ เดี๋ยวนะอ่ะถ่ายตอนยกขึ้นฟืบเอ้ยพอฟืบมันก็ดำปกติพอหย่อนฟืบนี่หย่อนมันก็เป็นแก้วเคลือบจริงๆว้าวว้าวมากเลยอ่ะ
ว้าว เห็นปะล่ะการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกสนุก
เอ้ย เจ๋งเจ๋ง เอ้ยอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเก่งมากลูก